กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะอยู่ผมกันอีกแล้วนะครับโนหนุ่มเมื่อวานเป็นไง โอ้โห เงียบเลยโอ้โหแล้วเงียบเลย โอ้โหยังไงให้เงียบงงอะดิเจอ after shock ไปเป็นไง ผมก็เมื่อวานก็เดือดๆอยู่เหมือนกันนะ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ เปิดมางบหมื่นเลยเหรอนายโหดไป เดี๋ยววันนี้ฮะงบที่500นะของเราวันนี้เล่นแบบ ชิวๆนะไม่มีอะไรแต่ว่าก็หวังจะตบบอสสักตัว ถ้าไม่หมดซะก่อนก็แค่นั้นแหละถ้าไม่หมดซะก่อน ถ้าไม่หมดซะก่อน โอเคไหม มา เปิดอยู่ที่ปืน2นะครับผมโอเคถึงว่าโอ้คู่เราเดือดเดือดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหา ทนายมาเราก็มา ฮะอยากได้ค้อนสักหนึ่งก่อนเปิดค้อนมาได้ไหม เปิดค้อน เปิดค้อน เปิดค้อนเปิดค้อน ผมว่าหนึ่งดีกว่า <laughs> มาเราต้องเอาฟรีก่อน ไม่มาเลย ชีพเป่งชีพเป่งเงียบคลิปเลยท่านผู้ชม ชีพเป่งโอ้โห ได้อยู่พอคืนได้อยู่ เงียบกรุ๊บกิ๊บเลย เติมสอง ปักเป๋าเป่าก็ไม่ได้ ปักเป๋าแค้นหาย ขมอนเฮ้ยขมอนสวยฮะ มาทอง ทองมา เย้ ขอนมาได้เวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วเพื่อน ประงาด เป็นไงล่ะ เราค้อนมาค้อนมา200เพื่อนขอเต็มอัตราที ไม่ถึงดูทรงแล้วเนี่ย โอเคก็ได้อยู่หยวนหยวนไป ไม่สีไม่สีมากบกบ กบไปน้องของพี่ตัวเนี้ยเรียบร้อยไม่เป็นไรขออีกที ขออีกทีดิ คงจะยากอยู่เหมือนกัน มันมาเป็นช่วงมาเป็นช่วง ใจร่มใจเย็น เฮ้ยเอ้า ของพี่น้องค้อนเนี้ยซื้อไว้แล้วอ่ะคือซื้อไว้แล้วพกใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วอ่ะก็คือน้องก็ไม่ได้หรอกพี่บอกไว้ก่อน คือน้องจะแข่งกับพี่ก็คงจะยากนิดนึง เพราะพี่ซื้อใส่กระเป๋าไว้แล้วอ่ะ กบ กบ นี่ล่ะเก็บหมด สกปรกนิดหน่อย โอ้โห5 6 7จริงๆผมขึ้น300ผมก็พอนะ ผมขายนิดนึงฮะ เราลุยกันต่อ ขายนิดนึงขายนิดนึง กบมันมาดีจังวะ บานปลายท่านผู้ชม แม่งบานปลาย โอ้โห ดูดิ บ่าวไว้วัยรุ่น คุมสติกันหน่อยฮะ เอาจัดเลยวะพวกนี้มันเอาจัด ขออนุญาตแป๊บนึงนะ มาครับลุยกันต่อของเรามา มันขาดนิดเดียวเองมันก็ไม่ให้ผม เราค่อยเก็บแล้วกัน นิดเดียวของเรานิดเดียวเรานิดเดียวจริง แต่ว่ามันไม่ให้ไง มา จะทำได้ไหม บอสปะล่ะกินหนมสักตัวไหมบอสกินหนมสักตัวเท่ๆเลย นี่ล่ะ ใครก็ไม่รู้ใครได้ไปก็ไม่รู้ ไปกูละหนึ่ง นี่เดี๋ยวเจอพี่รอแป๊บนึง90คิดว่าไงน้อง คิดว่าผมได้ปะ คือบอสตัวนี้ต้องได้อ่ะผมบอกเลยบอสตัวนี้ต้องเป็นของผมอ่ะเตรียมตัวเลย เจอแน่เจอพี่แน่น้องเจอพี่แน่ พี่รออยู่ เชื่อม2,000แล้วว่ะ ก็เอาอยู่เหมือนกัน ว้าวดูดิ ซ้อนในซ้อนใส่เลย100 กว่านัดมาดิ ที่มึงจะหนังเหนียวจริงเปล่า เด้ เด้ ถ้าไม่มากูคือยอมแพ้ละจริง จริง กูถามจริง กูถามจริง เชี่ยนั่นมัน100 นัดนะเพื่อน นี่ล่ะอะไรวะเนี่ย อ้าวกูเลิกเลยจังหวะเนี้ย เอาเลยเพื่อน ไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าฮะสำหรับวันนี้อิ่มๆปะ กูไม่ได้บอสแต่กูได้ราชามังกรว่ะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.